มา มา เฮ้ยไม่ต้องปิดหน้าเขาจำมึงได้อยู่แล้วเมื่อวานมึงเข้าไปด้วย เนี่ยตรงนี้เข้าเลย
การจุดขายอะแข่งกับ
เนี่ยผู้การเข้าก่อนเลย
การจุดขาย
แล้วตรงที่ทำมาปิดหน้ากลัวกันเลย
ป่วย
เดี๋ยวเอารูปเขาจากคืนที่เปิด
อ่ะมา ว่ามาถามมา ตอบตามคำถามนะ
การจับกุมเมื่อวานนี้เนี่ยครับเรามีพยานหลักฐานอะไรยังไงบ้างในการเข้าไปจับการออกหมาย
ครับก็เป็นการคืออย่างนี้ต้องเท้าความนิดนึงว่า ผู้เสียหายเนี่ยได้เข้าไป ร้องเรียนกับ ทางปปช.นะครับว่าถูก เจ้าหน้าที่ของรัฐเนี่ยก็คืออัยการเนี่ย เรียกรับ ทรัพย์สิน นะครับในการที่จะช่วยเหลือเรื่องคดี นะครับแล้วก็ปปช.เนี่ยได้นำเรื่องดังกล่าวเนี่ยนะครับ เข้ามาที่ปปป.ในการดำเนินการหาพยานหลักฐานที่เกี่ยวข้อง เพิ่มเติมในเรื่องนี้นะครับทางปปป.เนี่ยก็เรากับปปช.หรือปปท.เนี่ยเราบูรณาการร่วมกันทำงานอยู่แล้วนะครับก็เลย มีการวางแผนในการที่จะเก็บพยานหลักฐานต่างๆก่อนที่ทำงานนะครับไปส่วนหนึ่ง นะครับแล้วก็ รวบรวมหลักฐาน ส่งปปช.แล้วก็ขออนุมัติหมายจับนะครับขออนุมัติหมายจับ มามีอะไร
เราใช้เวลาเตรียมการหรือว่ารวบรวมพยานหลักฐานนานแค่ไหนถึงจะไปจับกุมอะคะ
ไม่นานครับไม่นานครับ ไม่เกิน2 อาทิตย์ครับ
เห็นว่าอัยการคนนี้มีพฤติกรรมลักษณะแบบนี้มาบ่อย
คือผมไม่ขอเอ่ยเรื่องพฤติกรรมของอัยการ แต่ผมจะพูดเรื่องพยานหลักฐานที่มันเกิดขึ้นนะครับแล้วก็เรา ดำเนินการไปตามพยานหลักฐาน ไม่ได้มีการกลั่นแกล้งไม่ได้ ทำอะไรนอกเหนือพยานหลักฐานของเราเราต้องบอกว่า พวกเราเนี่ยตำรวจเนี่ยพวกเรา ทำงานกับ อัยการ เราเป็นมิตรที่ดี นะครับในการทำงานร่วมกัน นะหลายเรื่องหลายราวท่านอัยการก็มาช่วยมาแก้ปัญหา ทำในสิ่งที่ถูกต้องนะครับแต่ อันนี้เป็นเรื่องของปัจเจกคนนะครับเป็น เป็นมันไม่ใช่องค์กรนะครับ ทั้งหมดเนี่ยทุกองค์กรหรือทุกหน่วยงานเนี่ย มีคนดีและคนไม่ดีนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องแยกแยะนะครับ มีอัยการหลายท่านก็โทรมาให้กำลังใจชื่นชม ว่า ได้ทำในสิ่งที่ถูกต้องแล้วนะครับ เราต้องบอกว่า เรายึดถือกฎหมาย แล้วเราจะดำเนินการ ให้ความยุติธรรม กับทุกคน โดยเท่าเทียมและเป็นธรรมนะครับ
สำหรับอัยการคนนี้ค่ะได้มีการสอบปากคำหรือพูดคุยไหมคะ
เราหลังจาก จับกุมเนี่ยท่านก็ให้ความร่วมมือนะครับในการที่จะ ไม่ ขัดขืน นะครับการดำเนินการทางกฎหมายของเรา แต่ จากการสอบปากคำเนี่ย ให้การปฏิเสธ ครับ
อ้างว่าอะไรครับอ้างว่าเงินหรือเงินอะไรต่างๆที่มา
ก็อ้างว่าเป็นเงินใช้หนี้ใช้เนอร์อะไรพวกนั้นนะครับก็ว่าไปแต่ก็ต้องยืนยันว่าทางเจ้าหน้าที่เนี่ยนะครับได้รวบรวมพยานหลักฐาน ขั้นตอนแรกก็มีหมายจับแล้วนะครับก็ถือว่า นั่นเสร็จขั้นตอนที่2เนี่ย คือเราต้องการพยานหลักฐานที่มันแน่นหนาจริงๆ ก็เลยมีการล่อจับกันเกิดขึ้นนะครับ
จากข้อมูลเฉพาะผู้เสียหายคนนี้คนเดียวเนี่ยครับเขาโดนเรียกอย่างนี้มาแล้วประมาณสักกี่ครั้งได้หรือ
คื
มีการต่อรองอะไรยังไงกันบ้าง
อตอนนี้เรา อย่าเพิ่งไปไล่ ย้อนว่าทำนี้ยังไงแต่เรามองว่า เราเดินไปตามขั้นตอนกระบวนการของกฎหมาย ในส่วนของการตรวจสอบเนี่ยนะครับเดี๋ยว ผมอยากจะ ให้ คดีนี้อาจจะส่งไปปปช.เพื่อไปทำ เดี๋ยวมีการสืบสวนต่ออะไรยังไงเนี่ยเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีว่า สิ่งที่ต้องสืบสวน ต่อไปมันเป็นยังไง มันมี การสั่งคดีสั่งไม่ฟ้องกี่คดีอะไรพวกนี้นะครับแล้ว มีพฤติกรรมเช่นนี้หรือเปล่า อะไรพวกนี้นะครับอันนั้นเป็นเรื่องอีกเรื่องหนึ่งที่เรา อาจจะทำร่วมกับปปช.เขานะครับ
เท่าที่มีการคุยกับทางปปช.ปปทครับอัยการคนนี้เคยมีการถูกร้องเรียนมาที่ทางปปช.ปปทเลย
คือตรงนี้ เอาตามข้อเท็จจริงนะ เราไม่เช็ค เราไม่ได้เช็ค ว่ามีพฤติกรรมอะไรยังไง แต่เรามองว่า ผมเคยพูดนะครับพวกเราทำงานร่วมบูรณาการร่วมกับ 3-4 หน่วยเนี่ย ผมบอกว่าถ้าคน ที่เดือดร้อนเดินเข้ามาหาพวกผม ผมก็ต้องบังคับใช้กฎหมาย นะครับและให้ความเป็นธรรมกับเขา นะครับไม่ว่าคนนั้นจะญาติดีมีจน นะครับถ้าเราไม่เป็นหลักในการที่จะทำงาน ทำกฎหมายให้มันศักดิ์สิทธิ์เนี่ย ประชาชนก็จะไม่ได้รับ ความยุติธรรมเพราะฉะนั้น ท่านมาหาพวกเราเรายืนยันนะครับ ท่านผู้บัญชาการสอบสวนกลาง แล้วก็4ป.ของเรานะครับตอนนี้รวมสตง.ขึ้นมาอีกหนึ่ง นะครับเราจะทำทุกอย่างให้ตรงไปตรงมาโปร่งใส และเป็นที่พึ่งของพี่น้องประชาชนนะครับ
เรื่องที่บอกว่ามีคนเดินเข้ามาร้องเราก็จะรับเรื่องไว้แต่ที่ผ่านมาเนี่ยค่ะที่มีการร้องเกี่ยวกับอัยการกระทำความผิด ที่เราดำเนินการไป
ผม ตั้งแต่ผม ทำงานเรื่องนี้มาเนี่ยผม ยังไม่เคยมีนะ ยังไม่เคยมีนี่พูดด้วยความสัตย์จริงว่ามาร้องเรื่องอัยการกระทำความผิดเนี่ย ไม่เคยมีใคร นำหลักฐานมาแต่หน่วยงานอื่นเนี่ยเยอะนะครับหน่วยงานอื่นเยอะแต่อัยการเนี่ย ไม่มีครับ
อัยการคนนี้เคยทำคดีดังๆอะไรมาบ้างไหมครับเท่าที่เคยผ่าน
ไม่ทราบเลย ไม่ทราบเลยนะ ตอบด้วยความสัตย์จริงไม่ทราบเลยนะครับ
จากผู้เสียหายคนนี้ยังมีคนอื่นๆอีกไหมคะได้รับเบาะแสมาบ้างหรือยัง
คือถามว่ามีหรือไม่มีเราไม่รู้ แต่ช่วงที่เราทำการเก็บข้อมูลเนี่ยเก็บข้อมูล เก็บพยานหลักฐานเนี่ย ก็มีประชาชนที่เข้าไปพูดคุยกับอัยการที่ในห้อง มีหลายคน ตรงเนี้ยมันจะคุยเรื่องอะไรเราไม่รู้นะครับแต่เรา มุ่งเฉพาะประเด็นของเรา
ส่วนตัวครับเท่าที่เราดูแล้วจากพฤติการของเขาหรือจากคำให้การต่างๆเชื่อว่านี่จะเป็นเคสแรกไหมครับ น่าจะมีอีกไหมครับ
ตรงนี้ยังไม่มีข้อมูลครับยังไม่มีข้อมูล เดี๋ยวนักข่าวลองไปเช็คกันดูกันว่าพฤติกรรมยังไงตอนนี้ตำรวจก็ กำลังหาข้อมูลอยู่
เราบรรยากาศการ ตรงนั้นมีการขัดขืนหรือว่ามีการโต้ตอบอะไรกัน
คือ ผมว่าท่านอัยการเนี่ยท่านก็เป็นนักกฎหมาย นะครับ เมื่อเราไปแสดงตัวการเป็นเจ้าที่ตำรวจแล้วเรามีหมายจับเนี่ย ท่านก็ไม่ได้ ขัดขืนหรือไม่ให้ความร่วมมือ บรรยากาศการทำงานค่อนข้างเป็นไปด้วยดี นะครับส่วนท่านจะให้การปฏิเสธหรือสารภาพก็เป็นเรื่องสิทธิ์ของท่าน เราก็เอาเรื่องของพยานหลักฐาน นะครับ ไปดำเนินการกัน การที่พวกผมเข้าไปเนี่ยนะครับ ก็ต้องบอกว่าพวกเราก็น้อมน้อมนะครับน้อมน้อมนะครับ ก็พูดกับท่านด้วยดี นะครับ แล้วก็ค่อนข้างที่จะให้เกียรติท่าน นะครับ เราไม่เคยใช้ คำที่มันรุนแรงหรือหยาบคายไม่มีนะครับ พูดด้วยครับผมครับผมตลอดนะครับ ก็ว่ากันไปตามกฎหมายนะครับ ท่านก็เข้าใจนะครับ
ตั้งแต่จับมาเนี่ยครับจนถึงตอนนี้มีผู้ใหญ่มีใครติดต่อมาบ้างไหมครับ
ผมว่าเท่าที่คนที่โทรเข้ามาเนี่ย ผมก็มีเพื่อนเป็นอัยการรุ่นเดียวก็เป็นอัยการหลายคนรุ่นน้องรุ่นพี่พรรคพวกที่ทำงาน แล้วก็ทีมทำงานนี่มีหลายคน ก็คนที่เห็นด้วยกับการทำงานครั้งนี้โดยที่เป็นอัยการเองเนี่ย เยอะนะครับ โทรเข้ามาให้กำลังใจชุดทำงาน แม้กระทั่ง ผมขออ้างถึงอสสเองอสสเมื่อได้รับการประสานจากผู้ใหญ่ในการจับกุมเนี่ยอสสท่าน ไม่มีลังเลที่จะ ดำเนินการกับเจ้าหน้าที่เลยนะครับ ก็สั่งเลย ทำเลยแล้วก็ย้ายเลยนะครับ แล้วก็ ดีด้วยเห็นดีด้วยอะไรพวกนี้นะครับที่ ดำเนินการกับ ผู้กระทำผิดนะครับ
ขณะที่เราล่อซื้ออะค่ะเป็น บุคคลหรือว่าเราใช้เงินเข้าไปล่อหรือว่ามีการแชทคุยหรือโทรคุยอะไรอย่างเงี้ย
คือพยานหลักฐานเนี่ยมีหลายส่วนครับอันนี้ขอให้เป็นเรื่องของการสอบสวน ผมรวบรวมไว้พอสมควรรวบรวมไว้พอสมควร จน เราเชื่อว่าพยานหลักฐานเนี่ยสามารถที่จะ ดำเนินการแก่ผู้กระทำความผิดได้นะครับ มีหลายส่วนนะครับ
เขาอยากให้ช่วยวิ่งเต้นในคดีไหน เขาอยากให้ช่วยวิ่งเต้นในคดี
เรื่องนี้ เรามองในฐานะเราเป็นนักกฎหมาย ผู้ที่กระทำผิดที่เข้ามาเนี่ย คือเราอยากให้ความเป็นธรรมเขานิดหนึ่ง นะครับ เรามองว่า คดีที่ไปอยู่สู่มืออัยการเนี่ย ผมว่าผู้เสียหายสามารถชี้แจงเหตุผลได้ เพราะเราเอามาซักแล้ว นะครับ มันเป็นเรื่องไม่ใช่ ผมเชื่อว่าไม่ใช่เป็นเรื่องของการลักโฉนดลักโฉนดนะผมว่าอาจจะเป็นการ ฟ้อง กลั่นแกล้งกัน เพราะว่ามันเป็นเรื่องของการกู้หนี้ยืมสิน แล้วก็มีการเอาโฉนดไปค้ำประกัน แต่ก็มาฟ้องว่าลักทรัพย์โฉนด ผมว่า ข้อเท็จจริงมันไม่ใช่งั้นนะครับแล้วผู้เสียหายเนี่ยท่านก็ ยืนยันแล้วว่าท่านต้องการไปสู้ในชั้นศาลเลยว่าท่านไม่มี ได้ไปกระทำการตามที่ว่าแต่อย่างใดนะครับ ท่านเลยมาพบตำรวจว่าท่านถูกรังแก งั้นก็ขอให้เจ้าที่ปปช.เนี่ยหรือเจ้าที่เนี่ยช่วยเหลือ ในการให้ความเป็นธรรมเขาด้วยครับประมาณนั้นนะครับ
แล้วเมื่อกี้บอกว่าทางตำรวจใช้เวลาสืบสวนใช้เวลารวบรวมหลักฐานประมาณ2 สัปดาห์ที่จะเอาหมาย ที่พวกหลักฐานในระยะเวลา2 สัปดาห์เราเพียงพอ
พอนะครับเพราะว่าหลักฐานเบื้องต้นเนี่ย ผู้เสียหายเนี่ยได้เก็บมาให้เราส่วนหนึ่งแล้ว ก็พอสมควร แต่การดำเนินการของเราเนี่ยเราต้องการ พยานหลักฐานเพิ่มมากขึ้น เราก็เจ้าหน้าที่ทั้งปปช.และพวกเราเนี่ยก็เลย แนะนำให้ดำเนินการตามขั้นตอนวิธีการก็ได้พยานหลักฐานเพิ่มมาจนวันจับกุมเนี่ย ก็ถือว่า เราก็ต้องการพยานหลักฐานเพิ่มนะครับไม่ใช่ว่าไปปรุงแต่งอะไร แต่สิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะ นำเรียนเนี่ยคือ ผมต้อง ขอขอบคุณศาลทุจริตการโดยเฉพาะท่านอธิบดี ศาลทุจริตการและองค์คณะ ที่การที่เรารวบรวมพยานหลักฐานทั้งหมดเนี่ย เข้าไปขออนุมัติศาลหมายจับเนี่ยนะครับ ศาลได้อนุมัติหมายจับให้เรา นะครับ ศาล ผมอยากจะพูดว่า ท่านผู้พิพากษาเนี่ย ท่านเห็นความสำคัญในเรื่องของการทุจริตเนี่ย เป็นเรื่องที่ปล่อยผ่านไม่ได้ นะครับ เป็นเรื่องที่ปล่อยผ่านไม่ได้ นะครับ ถ้าพบ มีพยานหลักฐานท่านก็ต้องทำ แม้กระทั่งนะครับนี่เป็นคำพูดปรามาส เป็นคำพูดที่ท่านพูดนะครับว่า แม้กระทั่งผู้พิพากษาเอง ถ้ามีการกระทำผิดอย่างนี้ องค์คณะจะออกไหมองค์คณะก็บอกต้องออกนะครับเพราะฉะนั้นผมเลยบอกว่าการบังคับใช้กฎหมายในเรื่องของการทุจริตเนี่ย มัน ศาลให้ความสำคัญอย่างมากนะครับในเรื่องนี้ แล้วก็ ถ้าเจ้าหน้าที่มีพยานหลักฐาน ท่านยินดีที่จะ ดำเนินการบังคับใช้กฎหมาย ร่วมกับเจ้าหน้าที่โดย เข้มงวดเลยนะครับเข้มงวดเลยจริงจังนะครับก็ นำเรียนต้องขอขอบคุณนะครับทำให้การปฏิบัติหน้าที่ของเราเนี่ย ง่ายขึ้น นะครับแล้วก็ชี้แจงสังคมได้ ดีขึ้นนะครับ
ท่านหวั่นใจไหมครับเพราะว่าคดีใน ที่เป็นคดีดังเกี่ยวกับคนดังหรือปปปเองก็มีคดีคนดังอะไรเยอะแยะมากมายอัยการก็อาจจะมีพวกพ้องของเขา วงของเขาเรากลัวไหมว่าคดีมันจะไปยากลำบากในการส่งฟ้องทั้งในชั้นอัยการ
คือผมไม่อยากจะพูดถึงองค์กร ผมมองว่า องค์กรเนี่ยมีคนดีมากกว่าคนไม่ดี การที่เราทำงานตรงนี้ เรายืนอยู่บนพยานหลักฐานข้อเท็จจริงจริงๆเราไม่ได้ปัด ปันปรุงแต่งอะไรนะครับเพราะฉะนั้นผมเชื่อว่า อัยการที่ดีๆเนี่ย มีมากอันนี้เป็นเรื่องของส่วนน้อยเป็นปัจเจกคน ที่แหลมออกมานะครับเพราะงั้น พวกเราเนี่ย เป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐแล้วทำงานร่วมอัยการ เรามองว่า อัยการทุกคนมีเป็นคนดีแล้วมีอุดมการณ์ ไม่งั้นสังคมอัยการอยู่ไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้น ผมมีความเชื่อว่าอันเนี้ยไม่กระทบกับ ระหว่างองค์กรแต่มันเป็นเรื่องของข้อกฎหมายที่ต้องดำเนินการเพราะฉะนั้นก็ต้อง ขอชี้แจงไปถึงอัยการทั่วประเทศนะครับว่าเราทำตามพยานหลักฐานจริงๆมีคนเดือดร้อนมาหาเรา ในเมื่อเป็นสิ่งที่เราต้องบังคับใช้กฎหมายเพื่อความเท่าเทียมและเป็นธรรม เราจำเป็นจะต้องทำนะครับแม้ว่าจะ ใครก็แล้วแต่ไม่ได้ใหญ่กว่าท่านอัยการหรือสูงกว่านี้ ถ้ามาถึงพวกเรา เราเคยรับปากไปแล้วเราจะทำทุกเคสทุกกรณีนะครับ มีอะไรไหม
ให้ประกันไปเท่าไหร่ครับ ประกันตัว
400,000 บาทนะครับ
100,000 บาท
ครับ
ขั้นตอนต่อไปคือยังไงต่อ
ก็เดี๋ยว เมื่อวานนี้ให้ประกันตัวไปตอนนี้คดีก็อยู่ กอง5นะครับกองกำกับการ5ปปปเป็นคนดำเนินคดีตรงนี้นะครับแต่เดี๋ยว ข้าราชการเนี่ยอัยการเนี่ยเป็นข้าราชการชั้นผู้ใหญ่นะ เดี๋ยวปปชอาจจะเอาไปทำเองก็ได้หรือใช้เราทำก็ได้ตอนนี้เดี๋ยวดูปปชก่อน นะครับว่าเขาจะมอบอำนาจให้เรามาสอบสวนไหมหรือถ้าไม่มอบอำนาจสอบสวนท่านจะเดินไปทำเองเดี๋ยวขอคุยกับทางปปชก่อนว่ายังไงนะครับ
รองครับไอ้คดีที่คุณชัยวัฒน์เอาข้อมูลมาให้ตรวจสอบ
ครับกำลังตั้งคณะกรรมการสอบสวนตั้งคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงนะครับเอาปทสมานะครับส่วนหนึ่งแล้วก็เป็นปปปนะครับตอนนี้ เดี๋ยวเราจะพยายามรื้อฟื้นเรื่องการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าที่รัฐ ในการออกโฉนดอะไรต่างๆนะครับส่วน จะเร็วขนาดไหนก็เดี๋ยวขอดูก่อนเราเร่งอยู่นะครับ
ขอสอบถามช่วงบ่ายวันนี้เนี่ยครับผลของกพคตลก็น่าจะออกมาแล้วเรื่องที่เกี่ยวข้องกับ นั่นแหละครับท่าน
จับไปก่อน ไม่เอาไม่มีคำตอบขอให้เป็น
ถ้าผลออกมาเป็นบวกหรือเป็นอะไรต่างๆนี้
<laughs> จับไปก่อน
ในส่วนของเรา
ไม่มีครับไม่มีเหตุผลไม่มีอะไรทั้งนั้นนะครับ ให้กฎหมายว่าไป ให้กพครว่าไป เราไม่ไปก้าวล่วงนะครับ เดี๋ยวดึงไว้ก่อน นะพอนะ โอเคนะขอบคุณครับ ผมรู้ว่า
แล้วเหมือนพี่รู้ว่าขยับแบบ
เดี๋ยวมันเป็นพระโสธรที่แจก เฉพาะผู้ที่ไปร่วมในงานวัด109 ปี ที่หลวงพ่อศิลามา เฮ้ยคุณจะไปเอาไหนมาคนลง
ป้องศิลาเลยนะ
ศิลาผมเสร็จแล้วนะ
เออ
รับไป
ได้แล้วขอให้ไปเลย ไม่ได้ขายแล้วเขาให้เขามา